สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้จะเป็นการพยากรณ์ในช่วงดวงชะตาของเดือนมกราคม ปี 2567 สำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ช่วงขึ้นพุทธศักราชใหม่แบบนี้ ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้างมารับฟังกันค่ะ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนา สามารถดูตามราศีได้รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมจะมีความผันแปรตามแต่รายบุคคลนะคะ มาดูตำแหน่งแรกกันก่อนนะคะ ดูในภพตนุลักษณ์ของท่านดาวตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารมาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัส ดาวพฤหัสมาทับในเรือนอังคารแบบนี้เป็นลักษณะของการสลับเรือนกันค่ะ แล้วก็อังคารก็ยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราชด้วย แสดงว่าในขณะที่ตัวตนของท่านมาอยู่ในภพนี้ ท่านจะมีเรื่องของการโฟกัสกับความสำเร็จได้ดีค่ะ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์ว่าอะไรที่จะไว้วานเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะช่วยเหลือก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ดีนั่นเองค่ะ บางท่านในช่วงระยะนี้ก็อาจมีเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยเช่นกัน เพราะดาวพฤหัสที่ทับลัคนาก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชคค่ะ ตัวท่านอาจจะอยากเข้าไป ช่วยไปทำบุญทำทานไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสังคมมากขึ้นนะคะ และเมื่อเขาได้ตำแหน่งราชาโชคแบบนี้ เรียกว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง หยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบสายมูค่ะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภที่มองไม่เห็น มีเกณฑ์ได้โชคลาภที่ เรียกว่าเกี่ยวกับพวกออนไลน์ ระบบออนไลน์ต่างๆก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวมีลักษณะของการสลับเรือนกัน เกี่ยวข้องกับเรื่องแบบปุบปับฉับพลันลักษณะแบบนี้ค่ะ และเมื่อดาวอังคารมาได้ตำแหน่งอุจจาวิราชท่านมักได้รับการยอมรับจากความขยันของตัวท่านเอง จากการคิดการตัดสินใจต่อตัวท่านเองในเรื่องต่างๆค่ะ ท่านจะคิดวิเคราะห์ได้ละเอียดแล้วก็ค่อนข้างคล่องแคล่ว แต่ทีนี้ อังคารเขากุมร่วมพุธค่ะ อังคารกับพุธเป็นดาวคู่วิวาทะกัน ก็แสดงว่าในช่วงระยะนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันในเรื่องคำพูดการสื่อสารกับผู้ใหญ่ให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะ ก็พูดจาเจรจาให้อ่อนหวาน พุธอ่อนหวานอังคารรับเอานะคะ ก็ ใช้ผลประโยชน์ในด้านดีของดาวดวงนั้นค่ะ ก็ถือว่ายังเป็นจุดที่เจ้าชะตานั้นจะใช้ทักษะต่างๆได้ดี แล้วก็ช่วงนี้ เรื่องของบริวารนะคะ ดาวอาทิตย์เข้ามากุมร่วมได้ตำแหน่งเทวีโชค ปุตตะสุภะก็ถือว่าการเรียนรู้ใหม่ๆ การลงทุนใหม่ๆ หรืออะไรที่ทำร่วมกับเด็ก อะไรที่ทำเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่า บริวารมักส่งเสริม บริวารมักเข้ามาเกื้อหนุนดวงชะตาของท่านนั่นเองค่ะ เพราะเขาได้ตำแหน่งที่เป็นโชคลาภ แต่ก็อาจจะมีความขัดแย้งบ้าง อังคารกับอาทิตย์ มีบางคนที่ดื้อบ้าง บริวารที่อาจจะ สอนยาก อาจจะ รับอะไรได้ช้าหน่อย ก็พยายามผลักดันไปนะคะ มีเกณฑ์ว่าอาจจะโดนอิจฉาด้วยในช่วงระยะนี้ แล้วก็ ระมัดระวังการคิดไปเอง การคิดมาก ระมัดระวังสิ่งที่จะทำให้ เจ้าชะตานั้นพบเจอกับเรื่องของคำพูดที่ทำให้หงุดหงิดใจในช่วงระยะนี้กันด้วยนะคะ ก็เป็นช่วงที่จะมีความเหน็ดเหนื่อย พร้อมๆกับการต้องขยันแก้ไขปัญหาให้ทันท่วงที กับการพูดจาเจรจาให้อ่อนหวานเข้าไว้ค่ะ แล้วก็ดาวพุธที่เป็นดาวประที่เขามากุมร่วมกับดาวตัวตนของท่านนะคะ ก็ถือว่าเรื่องของคนอื่นที่เป็นความหงุดหงิดใจเป็นเรื่องของการไปรับช่วยเหลือใครหรือว่าเดือดร้อนเรื่องของคนอื่น หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับโซเชียลออนไลน์ด้วยก็ได้นะคะ การไปคอมเมนต์ต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้กันด้วยค่ะ ตำแหน่งภพเรือนสุภะเข้าถึงกันกับดาวราหู ก็อาจจะมีเรื่องของการฟ้องร้องคดีความได้ หากแบบว่า เป็นพวกนักเลงคีย์บอร์ด หรือว่าพิมพ์อะไรไปแบบตามใจตัวเองทั้งหมด วันหนึ่งท่านลืมไปแล้ว แต่สิ่งนั้นอาจจะย้อนกลับมาก็ได้ เหล่านี้ต่างๆต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็พอวันที่ 20 นะคะ ดาวพระศุกร์จะยกมากลุ่มร่วมศุกร์และอังคารนะคะ ก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรค่ะ ได้รับการส่งเสริมจากมิตรสหาย ส่งเสริมในเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ได้พบเจอคู่หูในที่ทำงาน มีเกณฑ์ได้ทำสัญญาต่างๆ สัญญาใดที่เคยดีลไปก่อนหน้านี้แล้วก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้ดีนั่นเองค่ะ หรือบางคนที่ทำงานแบบมี partner หุ้นส่วน ก็มีเกณฑ์ว่าจะมีโปรเจกต์ร่วมกัน จะมีการวางแผนบางอย่างร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ชาวลัคนาราศีเมษจะบริหารจัดการได้ดีในสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้ดาวพฤหัสเขาทับลัคนาของท่าน ถือว่าทำให้สติปัญญาเรื่องของศีลธรรม เรื่องของบุญกุศลหนุนนำดวงชะตาด้วยเช่นกันค่ะ ดาวพระเกตเขาก็ยกมากลุ่มร่วมเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กระตุ้นให้เจ้าชะตามีความ alert ด้วยนะคะ เรียกว่ากระตุ้นให้มีความว้าวุ่นสับสนกังวลใจ แต่กังวลไปในด้านดีนะคะ ค่อนไปทางเรื่องของงานนะคะ กังวลไปในทิศทางของ สิ่งต่างๆที่อาจจะ รอคอยโปรเจกต์ก็ได้ เพราะดาวพฤหัสนะคะ วันที่ 8 เขามีการโคจรเริ่มขยับแล้ว พอ 24 เดินเสิร์ชเลยนะคะ แสดงว่าช่วงระยะนี้อะไรที่วางแผนไว้ เป้าหมายโปรเจกต์ต่างๆ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จทั้งสิ้นค่ะ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือดวงชะตารวมถึงตัวท่านเองด้วย บางครั้งนะคะ มักจะเจอเหตุการณ์ผกผันพลิกผันตลอดใครที่รอคอยการทำงานอยู่อาจจะคิดว่างานเก่าโอเคอยู่แล้ว แต่ช่วงจังหวะที่งานใหม่มาให้เลือกกลับกลายเป็นงานนั้นแบบเปลี่ยนแปลงดวงชะตาให้ดีซะงั้นนะคะ เอาเราย้อนกลับมาดูที่ดาวอาทิตย์อีกครั้งนะคะ ดาวอาทิตย์ในวันที่ 15 เขาจะย้ายมาทับเรือนการงานค่ะ มีการลงทุนอะไรใหม่ๆ มีการทำอะไรที่เป็นตัวเองมากขึ้น อาทิตย์ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ด้วย เพราะฉะนั้นมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะโดดเด่น แล้วก็ได้ตำแหน่งจุลจักรด้วย เหนื่อยนิดค่ะ แต่ว่าจะมีการวางแผนทุกอย่างให้เข้ากับระบบ ท่านกำลังโฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างที่รอคอย ดาวบอกในจุดที่ตัวท่านนั้นจะสามารถเขาเรียกว่าเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เรื่องของผลประโยชน์ เงินปันผลเงินแบ่งต่างๆ ส่วนแบ่งต่างๆที่รอคอยอยู่นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้รับ หรือมีเรื่องของสหายเพื่อนฝูง ทั้งเก่าทั้งใหม่เข้ามาร่วมช่วยเหลือนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดที่แจ้งจะไม่ได้เกิดขึ้นทั้งสิ้น เพียงแต่จะบอกในจุดดีของดาวดวงนั้นในเรื่องราวนั้นๆว่าจะกระทบกับสิ่งใดค่ะ ดาว3ดวงทำการปริวัติเกษตร คือตำแหน่งดาวเสาร์ดาวราหูดาวพฤหัสเห็นไหมคะกัมมะลาภะการงานก่อเกิดลาภผล ดาวเสาร์ก็โคจรเดินหน้าปกติก่อเกิดลาภผลให้เจ้าชะตา มีเรื่องของความอดทนการใช้หลักการบริหารจัดการได้ดีนั่นเองค่ะ และลาภะไปอยู่วินาศอยู่ในบ้านของดาวพฤหัส ดาวพฤหัสก็มาอยู่ในบ้านดาวอังคาร แบบนี้ก็หมายถึงว่ามักจะได้รับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ค่อนข้าง จะเป็นลักษณะของการได้ยินได้รับฟังแล้วก็เปลี่ยนแปลงเลย เช่นว่า ท่านมีเกณฑ์ที่จะย้ายไปทำงานประจำการจากรองผู้จัดการไปเป็นผู้จัดการก็อาจจะทราบวันนี้อีก3วันต้องย้ายด่วนแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าโชคลาภทับตัว มีเกณฑ์ว่าเพื่อนฝูงมิตรสหายจะส่งเสริมผลักดันดวงชะตาของท่านค่ะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่จะชนะศัตรูจะชนะในเรื่องของโปรเจกต์การยื่นเสนอการยื่นซองประมูล การทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน มีเกณฑ์ที่จะมีการ มีผู้อื่นเข้ามาสนับสนุน หรือว่าการทำงานร่วมกัน การทำธุรกิจธุรกรรมร่วมกัน หรือตัวท่านนั่นแหละมีเรื่องของการ ทำคนเดียวก็ได้ แต่มักได้รับการสนับสนุนจากคนอื่นด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้นะคะพูดถึงราหูนิดนึงค่ะ ดาวราหูมาอยู่ในภพวินาศตำแหน่งนี้เรียกว่าได้ตำแหน่งพินทุบาทนะคะ เพราะฉะนั้น ราหูเกี่ยวกับเล่ห์เหลี่ยมเกี่ยวกับเรื่องของ ความเฉลียวฉลาด ความกล้าก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมาต่างๆนะคะ ก็จะเป็นข้อดีในส่วนนี้ว่า ท่านอาจจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของอบายมุขทั้งปวงค่ะ แต่ก็ในเรื่องของ ความฉลาดความทันคนต่างๆ ก็อาจจะด้อยถอยไป เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวัง เพียงแต่ไม่ค่อยกังวลใจ เพราะพฤหัสทับลักษณ์ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของการรู้ทันในบางอย่างแยกแยะสติปัญญาได้ แต่พอราหูเขาตกตำแหน่งนี้ก็อาจจะมีบ้างเป็นบางครั้งนะคะ ที่จะ โดนคำพูดต่างๆ โป้ปดด้วย เพราะเขาก็ถึงกันกับดาวพุธ ดาวพุธหมายถึงเรื่องคำพูดการสื่อสารต่างๆ ท่านเกิดในราศีธาตุไฟ มีไฟแรงค่ะ มีพลังอำนาจในตัวเอง มีแนวความคิดเป็นของตัวเองเป็นหลักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะมีความใจร้อนแอบแฝงอยู่ด้วย แต่พอพฤหัสเข้ามากุมทับลัคนา ท่านก็จะเป็นคนที่ใช้พลังเหล่านั้นในด้านดี ในด้านของสติปัญญาได้ดีนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ ตำแหน่งดาวพระศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิ แล้วดาวศุกร์ก็ใช้ทายเรื่องหัวใจเรื่องความรักเรื่องเงินทองด้วย ดาวศุกร์อยู่ในภพมรณะ 1-20 ค่ะ ได้ตำแหน่งประ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่อ่อนกำลังนะคะ พูดถึงดาวศุกร์โดดๆก่อนก็คือในช่วงระยะนี้คู่รักคนรักอาจมีการเดินทาง มีการไปทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของงานก็ได้ หรือว่าอาจจะมีการวุ่นวายกับเรื่องการต้องเคลียร์ปัญหาส่วนตัวแล้วมีการเดินทางห่างไกลกันสักพักหนึ่งระยะต่างๆเหล่านี้นะคะ ส่วนดาวพุธที่เขากุมร่วมเขาก็เป็นดาวคู่ธาตุนะคะ บางท่านก็ ถือว่าจุดนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เข้ามาเป็น ปัญหาสักนิดนึงก็ได้ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาการเดินทาง หรือว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วย การมีเรื่องของความเครียดเข้ามา การมีเรื่องของการเดินทาง แล้วก็เป็นโรคเกี่ยวกับโรคติดต่อทางระบบลมหายใจต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่สำหรับคนโสดค่ะก็มีเกณฑ์นะคะ ถ้าอยากมีคู่มีเกณฑ์ว่าจะพบเจอคู่ คู่แดนไกล คู่ที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่น หรือว่าคู่ที่ไปเจอกันที่ไกลๆต่างๆเหล่านี้ หรืออาจจะอยู่ที่เดียวกัน แต่เขาเป็นคนละที่ เป็นคนต้นกำเนิดจากคนละถิ่นกับท่านแบบนี้นะคะ ก็สำหรับดาวศุกร์นะคะ วันที่ 20 มกราคมก็จะยกมาอยู่ภพเรือนสุภะได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าจุลจักรค่ะ หลังจากวันที่ 20 ไปแล้วนะคะ เขากุมร่วมกับดาวอังคาร เป็นดาวคู่มิตร ความรักดี ความรักส่งเสริม ความรักมักมีการพูดคุยปรึกษากันเห็นไหมคะว่ากุมร่วมกับดาวตัวตนของท่าน ช่วงระยะนี้ท่านทั้งสองคนน่าจะมีกิจกรรมดีๆร่วมกันหรือว่าอาจจะพากันไปเที่ยวทริปเล็กๆต่างๆเหล่านี้มักจะมีเกิดขึ้นนะคะบางท่านคู่รักคนรักก็อาจจะซื้อของขวัญของฝากให้หรืออาจจะมีเงินทองใส่ซองมาให้กับท่านหรืออาจจะเป็นลักษณะของการปรึกษากันในเรื่องของปัญหาต่างๆในชีวิตที่เกิดขึ้นแล้วมีการวางแผนอนาคตร่วมกันต่างๆเหล่านี้ค่ะ อ้าวทีนี้มาดูนะคะตำแหน่งดาวศุกร์ที่เขากุมร่วมกับดาวพระพุธในช่วงวันที่ 20 มกราคมจนถึงวันที่ 29 คู่นี้ถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคำพูดคำจาการเจรจาต่างๆก็ยังมีการพูดคุยกันมีการทำอะไรร่วมกันได้ดีเป็นดาวคู่เสน่หาคุยกันชอบพอถูกใจสำหรับคนโสดนะคะส่วนสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ยังคงมีเกณฑ์ของการเดินทางทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศร่วมกันนั่นเองค่ะสุขสันต์แฮปปี้หรรษามีความสุขนะคะเพราะถือว่าดาวตัวตนของท่านส่งผลให้อาจจะมีความเร็วนิดนึงในเรื่องของการคิดอะไรเร็วแล้วก็พูดเลยยังไม่ทันได้ไตร่ตรองหรือตัวท่านคิดมาแล้วไตร่ตรองมาแล้วแล้วก็คำพูดนั้นอาจจะไปบาดใจของใครเขาอาจจะไปทำให้คนไม่ชอบหน้าบ้างนะคะไม่ได้ทั้งหมดค่ะแต่ ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้ดวงชะตาของท่านพลิกผันไปในด้านดีทั้งสิ้นค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ดิฉันด้วยค่ะถูกใจฝากกดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยเพื่อจะได้เปิดการมองเห็นให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะดิฉันได้จัดทำคลิปให้แบบละเอียดค่ะเป็นการโยงความสัมพันธ์ของดวงดาวของท่านและหากท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR Code ด้านล่างสนใจที่จะร่วมทำบุญปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจรสามารถบริจาคได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างค่ะขอให้โชคดีรับปี 2567 ทุกท่านสำหรับชาวราศีเมษค่ะสวัสดีค่ะ